ปรมีคู่ควัญแผ่นดินคำนี้ไม่ใช่เพียงสำนวนแพเราะหากคือพระราชสมัญญาที่ปวงชนชาวไทยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี2พระองค์หนึ่งพระราชปณิธานที่ทรงงานร่วมกันนำชาติไทยสู่เวทีโลกทั้งในมิติของเทคโนโลยีการบินการทูตและวัฒนธรรมสะท้อนความพร้อมความร่วมแรงร่วมใจ และพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของราชวงศ์ไทยในโลกยุคใหม่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปี่ยมด้วยพระสิริโฉมอันงดงามและพระปิชาสามารถที่โดดเด่นหลากหลายสาขาโดยเฉพาะด้านการบินทรงมีพระราชปณิธานมั่นคงตามรอยพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักบินแห่งราชวงศ์จักรี สมเด็จพระนางจเจ้าพระบรมราชินีพระองค์ทรงผ่านหลักสูตรการอบรมด้านการบินที่สําคัญทําให้ทรงเป็นนักบินหญิงที่ทรงฝึกบินกับกองทัพอากาศและทรงฝึกเป็นนักบินขับไล่ทรงสําเร็จการฝึกและศึกษาตามหลักสูตรการบินของหน่วยฝึกการบินพลเรือนกองทัพอากาศพร้อมรับการทนกล้าวูลกระ่อมถวายปีกนักบินทหารอากาศใบประกาศสนิยบัตรนักบินทหารอากาศชุดปฏิสูตร ผ้าพันคอและหมวกแก่สมเด็จพระบรมราชนีนักบินของชาวไทยด้วยในช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์สเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชนาจากักรพูตานทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชนีนักบินแห่งแผ่นดินที่เข้มแข็งองอาจและสง่างามเขียแข้งเป็นคู่พระราชารุ่ยไทยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งทรงทำการบินด้วยพระองค์เอง ในตำแหน่งนักบินที่หนึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีท่งปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนักบินผู้ช่วยองค์พระมหากษัตริย์อย่างสง่างามทรงเปรียมด้วยพระปิชาญาในการเลือกฉลองพระองค์พาะไทยอันทรงคุณค่าที่ประสานเอกลักษณ์ภูตานอย่างสง่างามคือภาพจำแห่งมิตรภาพระหว่างสองราชนาจากักรทั้งภาพหมายแพรว่า ผ้าจกไทยยวนราชบ,บุรีและผ้าทอศิลปาชีพ like ซึ่งถูกออกแบบอย่างประณีตในฉลองพระองค์สมัยใหม่เช่นเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปส่งร่วมพระราชพิธีบรมราชาพิเศษของสมเด็จพระเจ้าชาที่สามและสมเด็จพระราชนีคามิ่านักกรุงลอนดอนสาวราชาณาจักร รอยแยมพระสวนฉลองพระองค์ผ้าไทยทรงใส่พระราชารัไทยพิธีพิธันในการเลือกล้วนเป็นการประกาศถึงอัตลักษณ์ความเป็นไทยพร้อมสรงสร้างพลังวัฒนธรรมไทยให้แก่ชาติไทยได้เป็นอย่างดีจริงกว่านั้นพระราชจารียวัดอันสูงส่งและเปี่ยมด้วยพระเน่เห์แห่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบร,รมบราชินี มีชีวิตชีวาช่วยให้สัมพันธไมตรีและความเข้าใจระหว่างชาวไทยและชาวพูตาามีความลึกซึ้งและแนบแน่นยิ่งขึ้นฉลองพระองค์เหล่านั้นล้วนมาจากฝีมือของสมาชิกของโครงการส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งทรงอุปถัมภ์สืบสารพระราชบณิธานมาอย่างต่อเนื่อง ทุกลวดลายทุกฝีเข็มคือความภาคภูมิใจของแผ่นดินไทยและเมื่อปรากฏบนระวรกายของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนินีจึงเปล่งประกายแห่งความเป็นไทยให้โลกได้ชื่นชมทุกพระราชกรณียกิจคือการทรงงานร่วมกันอย่างมีพระวิสัยทัศน์ของทั้งสองพระองค์คือสองพระองค์หนึ่งพระราชปณิธานที่ส่งแน่วแน่ในการพัฒนาชาติไทย สู่ความเจริญทัดเทียมนานาอารยะประเทศนอกจากนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินียังทรงเป็นแรงบันดาลใจแก่สตรีไทยและคนรุ่นใหม่ทรงน้องนำศิลแห่งชาติศาสแห่งการบินและพระราชารฤฐไทยที่มั่นคงทรงเป็นแบบอย่างสตรีภาวะผู้นำบนเวทีโลกล้อมรวมเป็นภาพแห่งความหวังของแผ่นดินไทย ข้าพเจ้ามีความตั้งมั่นที่จะสนองพระเดชพระคุณพระมหากรุณาธิคุณในการสืบสารรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานแห่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเหมือนดังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตั้งพระราชปณิธานที่จะสืบสารรักษาและต่อยอด ด้วยพระบารมีที่เปลี่ยนด้วยพระเมตตาด้วยพระปีชาที่เปลี่ยนด้วยพระวิสัยทัศน์และด้วยพระราชารัทไทยที่มั่นคงที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างประชาชนเสมอสองพระองค์หนึ่งพระราชปณิธานจึงสงเป็นดังคู่พระบารมีคู่ขวัญแผ่นดินมิ่งขวัญปวงประชาผู้ทรงนำประเทศไทยก้าวสู่สากลอย่างสง่างาม